สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาโต้ลมหนาวนำกันเด้อครับ เช้าเช้าสดใสนะครับ กับบรรยากาศเย็นสบายสบายนะครับ นี่ มื้อนี้ครับพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้านำกันเด้อพี่น้อง ที่บ้านนานะครับ ที่บ้านนา สวนป่าลุงจักร ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า มาชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันนะครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับอันนี้ เฮาก็มีโอกาสมาหดผักหดสวน นี่ปลูกไว้ตะตะไคร้กำลังงาม อันนี้บรรยากาศทุ่งนานะครับ เขาก็กำลังออกห่วงพี่น้อง ห่วงเขาก็บ่ดีปานใดเป็นเขาวาน ก็สิพอได้กินอยู่ครับนี่ งามเติบอยู่ ปลาปลาปล่อยไว้แล้วครับพันโตนี่ เฮาว่าเบิ่งสระใหญ่ ตอนนี้ระดับน้ำก็ยังบ่ทันลดนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าสิเริ่มลดลงแล้วจักหน่อย มองนี้ครับปล่อยปลาไว้แล้วครับ ปลานิลปลาตะเพียนร่วมกับประมาณพันกว่าโตนี่แหละครับ เราจะสร้างแหล่งอาหารเป็นของตนเองครับพี่น้อง ให้มาเบิงบรรยากาศยามเช้าเด้อครับคุณ พระอาทิตย์กำลัง โผล่ขึ้นจากขอบฟ้าสวยงามครับ บรรยากาศแบบนี้ บ่มีให้เห็นเลยครับในเมือง อันนี้ก็เป็นท้องนานะครับ มื้อนี้หมอก หมอกบ่หลายปานใด นี่ครับ อันนี้เขาก็ปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยนะครับ ปลูกข่าไว้ บ่ได้หดน้ำครับพี่น้อง มายามใดก็จังมาจอกๆเอา จังซี่ล่ะครับนี่ปลูกให้เทวดาเจ้าที่ดูแล
ร้อน
นะครับ
ร้อนกินสตอ
น้ำกำลัง เปลี่ยนสีสวยงามครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นคา นี่เขาสิปลูกคาไว้น้ำคู่สระนะครับเป็นแถวไปเลยเนี่ย ตะไคร้ครับตะไคร้ กล้วยน้ำว้า กำลังงาม คันได้หดน้ำนี่คือสีงามกว่านี้อยู่ครับ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้กินน้ำหลังจากเมิดฝนแล้วก็ปล่อยเลยครับ ตามธรรมชาติ มองนี้เขาก็ถมเป็นโคกไว้ครับนี่ เอาไว้สร้างเป็นที่อยู่อาศัย แต่บ่ทันแล้วหรอกครับปีใหม่สิได้ถมอีกอยู่ครับนี่ มาชมบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้า สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ อดรนทนไม่ไหวครับมาเยี่ยมชม เพราะคิดถึงจึงมาหาครับพี่น้อง นี่ เอามาชมสระน้ำตอนนี้เพิ่นกับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกตไปแล้วครับพี่น้อง ระดับน้ำก็ยังเต็มสระอยู่ครับบ่ทันได้ลดนะครับ นี่ ลงมือทำคือคำตอบนะครับ ถ้าเฮาบ่ขุดสระไว้นะครับเฮาก็บ่มีน้ำไว้นะครับนี่ อันนี้รู้สึกว่าน่าสิม่อมแล้งอยู่ครับพี่น้อง ม่อมแล้งอยู่ปีนี้ อันนี้เป็นสระโครงการนี่ครับ นี่ป้ายเพิ่นมีอยู่นี่ สระน้ำประจำในไร่นานะครับ ปลาก็ปล่อยไว้แล้วล่ะครับพี่น้องนี่ แต่ก็ธรรมชาตินะครับปล่อยไว้ธรรมชาติบ่ได้ บ่ได้ดูแลบ่ได้ให้เหยื่อให้หยังนะครับ พุ่นเพิ่นก็ มีขึ้นให้เห็นอยู่น้อยๆ มายามใดเฮาก็สิ หาหัวอาหารนะครับมาให้เพิ่นอยู่ บรรยากาศยามเช้า รับลมหนาวครับพี่น้องอากาศกำลังเย็นสบาย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตะไคร้ทางพี่ครับ นี่ อันนี้ก็ปลูก ปลูกไว้ปล่อยเลยครับพี่น้องนี่กล้วย ถ้าเพิ่นได้กินน้ำเพิ่นคือสิงามกว่านี้อยู่ครับ นี่เฮามาเบิ่งตะไคร้ เป็นแถวเลยครับกำลังงาม ปลาตะไคร่นะครับ นะครับปลูกไว้ ถ้าได้ เก็บใส่เก็บสอยนะครับพี่น้องเก็บอยู่เก็บกิน นี่ ปีนี้ก็มีโครงการสิถมนะครับสิถมที่เพิ่มอยู่ เฮาก็ขุดเป็นโคกบ่ทันแล้วครับพี่น้อง นี่มองจังซี่นะครับบ่ทันได้เต็มนี่ เฮาก็สิถมให้อยู่เขตแดน บรรยากาศยามเช้าครับ หมอก อ่อนๆครับพี่น้องบ่หลายปานใด ตะไคร่นี่ งามอยู่ครับตะไคร่นี่ คันได้หดน้ำสิคักกว่านี้อยู่ครับอันนี้เฮาปลูกแล้วเฮาก็ปล่อยไว้เลย บ่มีผู้ดูแลครับ ฝากเจ้าที่เทวดาดูแลนี่เฮาเฮาปลูกรอบไว้เลยนะครับ เพื่อคุ้มดินน้ำคู่สะไว้ครับ มื้อหน้าฟ้าใหม่ได้มาอยู่มาเซา เฮาก็จังสิเฮ็ดดีๆกว่านี้อยู่ครับ นี่ เฮาก็ปลูกเป็นแถวรอบเลยครับ ตอนนี้ ตะเวนเพิ่นก็เริ่ม ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องนะครับไปเลาะทงเลาะทาพูนอยู่พุ่น สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปจอบเบิ่งสระหน่วยพุ่นกัน มีอีกเด้อครับพุ่นทางพุ่นมีสระอีกอันนึงขุดไว้ ปีนี้เฮากะว่าสิขุด เป็น ถนนนะครับสิขุดดิน ขุดเป็นคลองน้ำไปนี่ครับ แล้วก็สิเฮ็ดถนน นี่แหละครับตามแดนนี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาไปชม บรรยากาศท้องหน้าเลยครับนี่ พี่ทั้งพี่เขาเข้าเจ้าก็ล่ม ล่มเมิดครับพี่น้องพายุมาว่างั้น ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับปีนี้ เดี๋ยวไปเบิงสระพุ่นครับ จากนี้ไปก็ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรอยู่ครับ ระยะห่าง เดี๋ยวพาไปชมกันเลย อันนี้เขาก็ ออกห่วงเริ่มสิแก้เหมือนแล้วล่ะครับนี่ ใกล้ได้เกี่ยวแล้วครับ อันนี้ต้นสะแบงครับนี่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าต้นสะแบงมีอยู่สองต้น ถ้าปีนี้ออกดอกออกผลคือปีที่แล้วครับที่ได้เก็บเพาะอยู่ครับพี่น้องเนี่ย เอามาเพาะไว้ปลูก เนี่ยต้นพะยอมเห็นบ่ครับต้นพะยอมนี่ นี่นี่ต้นพะยอม ต้นพะยอมมีสองต้นครับเนี่ยพะยอม ย่ำเพิ่นออกดอกสีหอม ปีที่แล้วนี่ออกดอกคักนะครับปีนี้สิออกปูนี่ อันนี้ต้นพอก ต้นพอกครับเป็นหน่วยเต็มเลย นี่ สมือก็เริ่มสิสูญพันธุ์เลยได้ครับนี่เอาอนุรักษ์ไว้นะครับ ต้นพอก พวกนกพวกหนูมักสิมาอยู่อาศัยนะครับ นี่ครับพะยอม เนี่ยพามาเบิ่งต้นไม้เลยครับเนี่ย อันนี้ต้นต้นต้นพะยอมครับนี่ นี่ต้นต้นพะยอมใหญ่ตัวนี้ใหญ่ เกิดมาก็เห็นเลยครับต้นนี่ อายุน่าสิร้อยร้อยปีอัพแล้วครับนี่ เพราะว่าเกิดมานี่ก็ ครึ่งคนแล้วพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับต้นต้นพะยอมต้นนี้ครับ ปีที่แล้วออกดอกหลายหลาย แต่บ่มีเวลาเก็บไว้เพาะเลยครับเนี่ย สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้า ทุ่งนามหาสารคามนะครับ เที่ยวสวนชมศิลป์พี่น้อง นี่สิพามาเบิงสาอีกหน่วยหนึ่งนี่ น้ำเพิ่นสิลดสิแห้งหรือจังไดบ่นะครับ เพิ่นสิ มาวันที่สามสิบวังหันนี่ สามสิบตุลาวังหันเพิ่นคุ้นๆนะครับ น้ำขุ่นขาวขุ่น ตอนนี้สิเป็นจังไดนะครับ น่าสิเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วมั้งครับนี่ แม่นอีหลีครับพี่น้องนี่หมองนี่เฮาอ้อมหัวไว้นะครับ นี่ครับคันคู่คันคู่เฮาเฮ็ดไว้หกเมตรเลยครับหมองนี่ นี่ มาแล้วครับพี่น้อง อันนี้อีกเป็นสาอีกหน่วยหนึ่ง น้ำเพิ่นรู้สึกว่าสิลง ลงเร็วอยู่ครับนี่ ตอนมาวัง สามสิบตุลานะครับน้ำเพิ่นก็สิอยู่ อยู่ระดับพี่ละครับผุนห้อยเก่าเพิ่น แสดงว่าน้ำหม่องนี้ลดลงครับ เพิ่นก็สิซึมสิแห้งไปละครับ นี่ครับขุดสระไว้ดีนะครับไผว่าบ่ดี ยามน้ำมากอะมาจมกันเนาะพี่น้องว่า ฮอดหน้าแล้งแล้วก็แล้งบ่มีน้ำใช้สอย แต่คันเฮาขุดสระไว้แบบนี้ครับนี่ อย่างน้อยเฮาก็มีเก็บกักไว้ใช้หลายเดือน นะครับ ตอนนี้ ดวงอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นขอบฟ้าแล้วนะครับ เฮาเว้าอยู่นี่ไอออกเลยเลยครับพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นไอแล้วครับ อากาศเย็นสบายครับกำลังเย็นสบาย นี่ครับ น้ำเพิ่นก็สิเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับพี่น้อง ฮอดปีใหม่เพิ่นก็สิเหลือน้ำอยู่ระดับใดจังมาลุ้นกันเบิ่งครับ อันนี้เพิ่งขุด ขุดเมื่อเดือน ขุดปีใหม่ว่างหันครับ ปีใหม่ สามสิบ สามสิบธันวาปีหกสอง เนี่ยครับ ระดับน้ำเพิ่นรู้สึกว่าสิลงเร็วเติบอยู่ เพราะว่าตอนมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาครับ มันยังอยู่ระดับพี่เลยครับพี่ สระปีแรกนะครับ ขุดไว้ปีแรก มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าปีนี้เพิ่นสิเก็บน้ำอยู่บ่จังใดนะครับ อาจสิปรับขึ้นอีกจักหน่อย เนี่ยครับ ไอน้ำเพิ่นก็สิ สิเห็นไอน้ำลอยไปน้ำน้ำครับ โอ้ยบรรยากาศดีแห้งพี่น้อง หุ่นทะเลหมอกก็มีนะครับ ทะเลหมอกตามไร่นาว่าท่านนะครับนี่เห็นบ่ แสงอาทิตย์เพิ่นสาดส่องตัดกับ ต้นเขานะครับ นี่ เฮาก็สิเหลียวเห็น เหลียวเห็นทะเลหมอก <laughs> ในป่าเขา เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศดีแห้งครับ ให้ชมบรรยากาศท้องนาเด้อครับเด้อนี่ ต้นเขาเข้าเจ้าครับหมองนี่ นึกว่าสิบ่ได้กินข้าวครับเนี่ย พ่อเพิ่นได้น้ำได้ปุ๋ยซัดขึ้นครับท่วมหญ้าเหมือนแล้วครับนี่ มาแตะกี้นี่หญ้าท่วมเขาบัดนี้เขาท่วมหญ้าแล้วนี่ งามอยู่ครับเนี่ย แต่บ้านเฮาก็ยังใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ครับยัง ลงทุนหลายอยู่ในการปลูกข้าว นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นทะเลหมอกในป่าเขามาเบิ่งเด้อครับนี่ เมื่อคืน บินด่วนมาครับพี่น้อง คิดฮอดหลาย คิดฮอดทุ่งนาคิดฮอดเขา คิดฮอดบรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านนา นี่ครับ พุ่น งามบ่ครับพี่น้อง ถ่ายรูปนะครับบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้นำบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่งเด้อครับ เดี๋ยว หลังจากเข้าแวะมาเยี่ยมชมเฮาก็สิได้เดินทางต่อกันนะครับ ไปตัดหญ้าอยู่สวนป่าลุงจักรก่อนครับ ให้แล้วให้ทั่วก่อนหญ้าขึ้นหกต้นไม้ พุ่นครับ สวนป่าลุงจักรอะ จากหมองนี้ไปกับประมาณ ไกลอยู่ครับนี่หกร้อยกว่าเมตรนะครับนี่ ประมาณหกร้อยเมตรก็ฮอดแล้วครับอยู่อยู่เลาะๆพุ่นละ โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้นำบรรยากาศยามเช้าทุ่งนามหาสารคามพี่น้อง บ้านหนองลุมพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนำมาให้เบิง ตอนนี้ตะเวนเพิ่นก็เริ่ม ขึ้นสูงแล้วก็เริ่ม สาดส่องแสงเจิดจ้าแล้วพี่น้อง กะจากกันมองนี้นะครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ